สวัสดีค่ะ ต้อมกินแซ่บมาแล้วค่ะ ต้อมจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากินขาหมูนะคะ วันนี้พ่อต้อมต้มขาหมูขาใหญ่ๆ ให้เลยค่ะ มาเริ่มกินกันเลยนะคะ เมนูฝีมือของพ่อค่ะทุกคน แล้วก็ประทีปก็ทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มคือน่ากินสุดๆ เลยค่ะ อันนี้คือครัวประทีปปั่นให้นะคะ เริ่มกินกันเลยค่ะทุกคน ขาหมูชิ้นใหญ่มาก ต้มแบบเปื่อยๆ เลยนะคะทุกคน เปื่อยสุดๆ ค่ะ กระดูกออกมาเลย โอ้ เมนูฝีมือพ่อ สุดยอดเลยค่ะ ยังร้อนอยู่เลยนะคะทุกคน จิ้มน้ำจิ้มเลยค่ะ คะน้าค่ะ เหมาะขนาดเจ้า กินไข่กันค่ะ แบบเปื่อยสุดๆ เลยค่ะ ฉ่ำมาก น้ำจิ้มก็แบบรสเด็ดเลยค่ะ หอมแขกค่ะทุกคน ใส่ขาหมูลงไปเลยนะคะ น้ำจิ้มราดลงไปค่ะ ต้อมออเดอร์ผักกาดดองใส่เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน ผ่าครึ่งใส่แบบนี้เลยค่ะ พ่อต้อมทำเมนูพวกพะโล้ ขาหมู แล้วก็คากิ แซ่บสุดๆ เลยค่ะ ป้อแป๋งลำที่สุดในสามโลกเลยเจ้า แบบเปื่อยมากค่ะ ฉ่ำสุดๆ จัดไข่อีกลูกหนึ่งค่ะทุกคน อย่างเหมาะเลยเจ้า ถ้าป้อแป๋งขายน่าจะขายดีขนาด ลำขนาด น้ำจิ้มแซ่บ เผ็ดมากๆ ค่ะ ขาใหญ่ๆ ค่ะทุกคน กินไม่หมดหรอก นี่นะคะ ขาใหญ่มากเลย ต้อมอิ่มแล้วค่ะทุกคน วันนี้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ การกินหรือการพูดจาไม่สุภาพต้องกราบขออภัยด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย